เคยคิดไหมคะว่าหน้าต่างดีๆสักบานจะเปลี่ยนบรรยากาศทั้งห้องได้แค่ไหน วันนี้ขอแนะนำหน้าต่างบานเปิดรุ่นยูโรโปรไฟล์เฟรมอลูมิเนียมสีเทาซาฮาราตัวบานเปิดได้กว้างถึง 90 องศา ระบายอากาศได้ดี ลม flow เข้าออกสบายมาก มีระบบระบายน้ำใต้ราง hollow หมดห่วงเรื่องน้ำขังหรือน้ำซึมเข้าบ้าน ซีลยางรอบบานแน่นหนากันน้ำเข้ากันเสียงได้ดีเยี่ยม พร้อมทดสอบระบบน้ำรั่วซึมหลังการติดตั้งให้ทุกครั้ง ส่วนกระจกลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะเอาแบบกระจกนิรภัย กระจกกันเสียง หรือกระจกมู่ลี่ในตัวก็ได้หมดเลย ถ้าอยากเพิ่มความปลอดภัยก็สามารถใส่มุ้งนิรภัย หรือมุ้งพับจีบได้ด้วย จับคู่กับมือจับแบรนด์ Align และระบบ Multi-Point Lock ล็อกแน่นหนาปลอดภัยทุกการใช้งานเหมาะสุดๆสำหรับห้องนอน ห้องทำงาน ห้องครัว เปิดรับแสงตอนกลางวัน ปิดเก็บความเงียบตอนกลางคืนได้อย่างลงตัว เพราะดีไซน์ของรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่สวย แต่ใส่ใจทุกรายละเอียดของการอยู่อาศัย หากใครอยากได้หน้าต่างที่ครบทั้งดีไซน์และฟังก์ชันแบบนี้ สามารถติดต่อได้ที่ CGA ALUTECH เลยค่ะ